สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้นะครับมีนัดกันที่พระธาตุโพนทองนะครับท่านผู้ชม มีน้องสองคนนะครับที่จะมาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ก็มาจากอำเภอหนองวัวซอหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับ แล้วก็มีน้องบ้านนาหวานครับใกล้ๆกันนะครับเพิ่งน้องมาแล้วครับโอ้พูดปุ๊บมาปั๊บเลยถ่ายปุ๊บถึงปั๊บอ๋อ
ไม่อยากครับ
สวัสดีครับนี่ครับน้องมาจากหนองวัวซอเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจอดร่มเลย ระยะทางนะครับก็ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปคุยกับน้องกันสักพัก นี่ครับรถน้องแมนนะครับโอ้สวยแล้วเนี่ย ได้อยู่ว่าสเต็ปนี้ท่อเดิมเนาะช่วงนี้ใส่เสียงดังไม่ได้ อันนี้เอินแท้ไหมนี่
ธรรมดาครับ
ของธรรมดาอันนี้จานแต่งนะ
ครับ
ในกุเลตนี่ใช้ได้จริงไหมเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ แสดงว่าได้ทำเครื่องใช่ไหมรถคันนี้
ไม่ได้ทำครับ
เอโชว์สวยเนาะ
มันได้อยู่แต่ว่าต้องปรับ มันรั่ว
อืม แพงไหมเลกูเลตตัวนี้
ซื้อใหม่ๆพันห้าครับ ตอนนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบมันรั่วตรงนี้ลมลมมันออก
โอ้
แรงดันมันหายครับ เพราะว่ามันรั่ว ไม่ไปซ่อม
อันนี้ล่ะกล่องอะไรเนี่ย
อันนี้กล่อง balance ครับ
กล่อง balance คือ balance ทำให้อะไรลดแรงนี้เหรอ
ไม่ ทำให้ไฟแรงขึ้น
อืมพวกไฟ
ครับ ไฟ
เมื่อวานลงในเพจนะครับบอกว่าใครอยาก <laughs> ไปขับรถเล่นด้วยนะครับถึงพระธาตุโพนทองน้องก็บอกทักมาเลยครับไปด้วยมาจริงครับสุดยอด ช่องแมนช่องอะไรนะ
ปาแมนบิดซิ่งครับ
ป๋าแมนบิดซิ่งเออฝากช่องไว้เลย
ครับ
ฝากด้วยนะครับฝากช่องน้องด้วยป๋าแมนบิดซิ่งไล่สเตอร์ด้วยตัวนี่
ห้าสามสิบครับ
สิบห้าสามสิบ
ครับ
อันนี้เป็นอะไร arm ยืดบอหรือ arm ธรรมดา
อาร์มยืด
ของอะไร
ของ ดี เค ที
โอ้ ดี เค ที ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้โอเคครับตอนนี้ก็น้องอีกคนนึงพร้อมแล้วนะครับกำลังออกมาจากบ้านนะครับเราก็จะเดินทางอันนี้น้องแมนนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันกับน้องแมนนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปรอน้องเบียร์ปากซอย ไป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 วันนี้ก็อากาศนะครับท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแดดเปรี้ยงวันนี้วัน เสาร์นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปพระธาตุโพนทองนะครับระยะทางก็ประมาณสิบกิโลครับประมาณนี้โอ้น้องแมนนี่ก็มาจากโน่นนะครับไกลอยู่นะครับประมาณยี่สิบกิโลน้องบอกทางอำเภอหนองวัวซอนะครับพอรู้จักกันกับน้องอยู่ทาง YouTube เนี่ยนะครับน้องก็ขอเฟซก็ทักกันมาคุยกันนะครับฝากช่องน้องมาด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปรอน้องเบียร์อยู่ปากซอยครับวันนี้ไปด้วยกันทั้งหมดสามคันนะครับมีรถผมหนึ่งแล้วก็รถน้องอีกสองคนเป็นสามครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ ถ้ารอตรงนี้คงไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวไปรอตรงร่มดีกว่าท่านผู้ชม ตรงร่มร่มไม้ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวน้องออกมา เดี๋ยวจอดรอไอ้น้องเบียร์ก่อน รอแป๊บท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเบียร์
ครับผม
นี่ครับน้องเบียร์มาแล้ว
ครับผม
<laughs>
เท้าซ่อมไปสองร้อยกว่าบาทไฟเลี้ยวแตก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
ข้างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ซื้อเขาซื้อให้ให้ซื้อเป็นคู่ใช่ปะ
ซื้อเป็นคู่ครับ
เออ
ขายเป็นคู่ดีที่มันมีเบิกถ้าไม่มีเบิกแย่เลย
เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบกว่าบาทพี่
ร้อยเก้าสิบกว่าบาทเบียร์ได้มานานยังคันนี้
ต้องสองเดือน
สองเดือน
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่งซื้อตัวนี้
เพิ่งซื้อตอนแต่ก่อนตอนนั้นขี่เซอร์บิโก้
โอ้ขายเซอร์ปิโก้
ขายเซอร์บิโก้ไปเลย อยากหาคันแบบไม่ต้องแต่งเยอะเอาบางทีเราตำรวจไม่จับ
<laughs>
สบายใจ
เออ
ครับ
เอออันนี้คือเราเจอกันครั้งแรกนะนี่สามคนเนี่ย
ใช่ครับครั้งแรก
เออน้องแมนนี่ก็มาจากทางหนองวัวซอนนะ
โอ้
<laughs> ก็โอเคไปขี่รถเล่นไปพระธาตุพนทองเนาะ
ครับผม
ขี่แบบชิวๆไปเรื่อยๆ โอเคท่านผู้ชมไป เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเบียร์ก็จะทำช่องเหมือนกันนะ <laughs> โอเควันนี้ครับสามหนุ่มสามสไตล์ครับ
นัดกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ กับน้องๆครับ ลงเพจ น้องๆก็ สองคนนี้ครับ น้องแมนกับน้องเบียร์ก็ทักมานะครับ ว่า จะไปด้วยนะครับผม ก็โอเคครับท่านผู้ชม ก็ได้น้องใหม่ครับสองคนรู้จักกันทาง YouTube นะครับ เมื่อวานลงในเพจบอกว่าเขาจะไปขับรถเล่นด้วยไปพระธาตุพนทอง น้องสองคนก็ทักมาไปด้วย น้องแมนก็ใจรักหน่อยครับ น้องแมนก็อยู่โน่นเลย ทางไปหนองบัวลำพูนะครับ น้องบอกว่าประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ บ้านจากโน่นมาบ้านผมครับ ส่วนน้องน้องเบียร์ก็ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ น้องเบียร์ไม่ไกลประมาณกิโลสองกิโลนะครับ บ้านอาหวานเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละคนละหมู่ครับ ห่างกันหน่อย ก็ นานๆทีครับ มีเพื่อนร่วมทางครับท่านผู้ชมก็ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ไม่ขี่เร็วนะครับ เดี๋ยวขี่เร็วเดี๋ยวติดเหลืองอีกนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ระมัดระวังมากเลยนะครับ ชุด YouTube มีเกณฑ์กำหนดมาหลายอย่างเลยท่านผู้ชม บางทีเราตั้งใจทำคลิปแล้วคลิปโดนเหลืองนี่คือเฟลมากนะท่านผู้ชม ร้องไห้เลยแหละ ก็ขับรถเที่ยวครับวันนี้ไม่ไกลมากครับทริปแรกกับน้องๆครับ เอาแบบทริปใกล้ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวทริปไกลค่อยว่ากันทีหลังครับท่านผู้ชม วันนี้ไปใกล้ๆก่อน อากาศก็ร้อนนะวันนี้ค่อนข้างร้อนเลยแหละ แดดแบบเปรี้ยงนะครับ ไปรับลมกันหน่อย ก็ส่วนพระธาตุโพนทองที่เราจะไปนี่ก็อยู่ถนนนิตโยนะครับ ทางไปสกล สกลนคร ถนนเส้นสกลนครนะครับ ออกทางออกไปสกลนคร ก็เป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ ของเมืองอุดรนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็กราบไหว้นะครับ ขอพรเหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ที่คนมาขอพรกันเยอะนะครับ บางครั้งเห็นมีหมอลำซิ่งนะครับ มาสงสัยเอามาแก้บนนะครับ หมอลำซิ่งคณะเล็กๆนะครับ วันนั้นขี่ผ่านก็เห็นอยู่ตอนไปสกลวันนั้นนะครับ ก็ลองไปไหว้ครับ ไม่เคยไปสักทีครับ วันนี้ครั้งแรกเลย คือถ้าใครจะมาบ้านผมนะครับ ถ้าเส้นนี้นะครับ ก็จากตรงนี้เนี่ย ตรงเข้าไปข้างในอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวตรงไหนครับ ก็ไปตามถนนเลย ไปเรื่อยๆพอถึงซอยโชคอำนวยก็นั่นแหละครับ เลี้ยวซ้ายเข้าเลย ก็ถึงแล้วครับบ้าน โอ้ ต้นไม้ลอยได้นะ
<laughs> เกือบใส่ดากกับต้นไม้นะผู้ชม ต้นเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้ก็โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่นะครับทางตรงไปพระธาตุโพนทองนะครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับไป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 
วันนี้วันเสาร์นะท่านผู้ชม รถก็เยอะอยู่ เสาร์อาทิตย์คนเดินทางนะครับ ช่วงนี้โควิดก็จริงแต่ว่าคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ อุดรเมืองใหญ่ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็รอลุ้นลุ้นกันว่า ประเทศเราจะโควิดเนี่ยจะหายไปวันไหนนะท่านผู้ชม ถ้าวันไหนหายไปทุกคนก็คงรออยู่เนาะ ชาวสองล้อนะครับ รอวันที่จะปลดล็อกนะครับ ให้เราแบบใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ช่วงนี้ก็ให้ทุกคนระมัดระวังการใช้ชีวิตด้วยกันแล้วกันนะครับ ไปไหนมาไหนก็สวมแมสนะครับ ล้างมือบ่อยๆก็แล้วกัน แต่ทางที่ดีก็อยู่บ้านนะครับช่วงนี้ แล้วก็ให้ปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินนะครับ สี่ทุ่มห้ามออกจากบ้านนะครับถึงตีสี่ ทำตามกฎหมายก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ไปเที่ยวครับผม ผ่อนคลายบ้างเดือนที่แล้วทั้งเดือน ก็ไปตั้งด่านโควิดมานะครับอยู่อำเภอโนนสะอาด วันนี้ก็ ผ่อนคลายนะครับไปเที่ยวทำคลิปไปเที่ยวพระธาตุพนทองเอ้ยพระธาตุโพนทอง ก็ไปไหว้สักการะนะครับไปขอพรซะหน่อย ครั้งแรกครับวันนี้ อยู่อุดรหลายปีแล้วแต่ไม่เคยไปไหว้สักทีเคยจะผ่านอย่างเดียว แต่วันนี้เราไปซะหน่อยนะครับก็ไปกับน้องๆ น้องๆนี่ก็เพิ่งรู้จักกันนะครับใจรักมากชาวสองล้อนะครับเห็นหน้ากันก็อย่างนี้แล้วครับพยักหน้าให้กันก็เป็นมิตรแล้วครับ พี่น้องชาวสองล้อด้วยกันครับ น้องๆก็รู้จักผมมาจาก YouTube แล้วครับ ช่องท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ขี่เร็วครับขี่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยครับ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับไม่ขี่เร็ว ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆไปวันนี้รับแดดไป มองหาน้องก็ <laughs> น้องก็ขี่ช้ากว่าผมอีกนะครับ ผมว่าผมขี่ช้าแล้วนะเนี่ย ไม่อยากขับเร็ว ปะปะเอ่อไม่ประมาทครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมถึงละ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับประมาณสิบกิโล จากบ้านผมมานะครับ
ก็ถึงแล้วครับท่านผู้ชม พระธาตุโพนทองครับผมก็ไม่ไกลนะท่านผู้ชมพระธาตุโพนทองคือตรงนั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นเนาะตรงเหลืองๆนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปไหว้กันนะครับ สายสองทีฟันต้องมา <laughs>
ลองพี่หนาหน่อย
โอ้เสียงนิ่มนี่อย่างเงี้ยนี่คันนี้ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยเนี่ย
เงียบกว่าเวฟอีก
อะไรนะ
เงียบกว่าเวฟ เครื่องเงียบกว่าเวฟ
เสียงเงียบกว่าเวฟอีก ท่อก็เป้ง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 เฮ้ยน้ำอะไรหยดเนี่ย
สองทีพี่เป็นระบายสองที
โอ้
ใช่สองทีต้องปรับนะ แต่
ของเบียร์นี่คือสองทียังอยู่ในยังในถังอยู่ใช่ไหม
ทางมันก็อยู่
ไม่ได้ถอดเนาะ
ถังน้ำครับ นี่ตัวนี้ตัวดึง
เออ
อันนี้สองทีอันนี้ น้ำถังน้ำสำรอง
น้ำอะไรนะ
น้ำสำรองถังน้ำสำรองพวก เค อาร์ มันจะอยู่ตรงนี้ พวก เค อาร์ มันจะอยู่ตรงตรงนี้
เออของพี่มันมีแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะ
ผมจะมีตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มีไง
อืม
โล่ง
แสดงว่าครบเกือบทุกจุดเลยตัวนี้มันเดิมๆมาเลยใช่ไหม
ใช่ เดิมหมดมันมี
ได้ราคามาเท่าไหร่หนึ่งเบียร์
สี่สิบเจ็ดรวมส่งจากชลบุรี
อืมแล้วคันนั้นเซอร์ราคาไปเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
อืม
เอามาสองห้าทำหมดไปสามหมื่นกว่าไม่คุ้ม หมดอีกเยอะเลย
<laughs> ธรรมดาทำรถ
ใช่
หมดเยอะ
หาใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวปิดรถกันท่านผู้ชมแต่น้ำมันหมดนะนี่ยังไม่ได้เติมเลยตั้งแต่วันที่พี่ไปขี่ เป็นคนเดียวนะไปขี่อยู่ในเมืองนะ ครั้งแรกเลยนะท่านผู้ชมนี่
อืม
เคยจะผ่านนะครับไม่เคยแวะสักที
เออ อยากขอก็ขอได้
ครับ
ขอพระธาตุนะ
ครับ
ไปขอขี่ผ่านเขาบีบแต่เป๊ะๆเขาไม่ได้บีบใส่เรานะบีบใส่พลาดนะ
<laughs> เออนั่นแหละอันเป๊กๆอยู่นี่ จนตกใจ
ผมไม่มีไฟแช็กนะ มา ครับผม
ใส่เลย
ไปเลย
ครับ
ร้อน
ไปเรา
โอ้โหปานบวชอ่ะ
<laughs> เออว่ะ แต่เขาบอกว่าตรงนี้นี่ใครมาขออะไรก็น่าจะไอประสบผลสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับ
สมหวัง ช่วงนึงที่ปีที่ผ่านมาฝนตกตรงนี้น้ำท่วมหมดเลย
อืม
ท่วมหมดเลย
มันไม่ระบายเนาะ
ใช่มันมันต่ำมันต่ำแล้วพี่เขาสร้างอันนี้ขึ้นมาสูง
ตรงนั้นก็น่าจะไม่ระบายแต่พี่เห็น บางครั้งอ่ะที่เขามาแก้บนเนาะเขาเอาพวกหมอลำมาเนี่ย
ใช่
ใส่รองเท้าเลยเพื่อนบอก
เออพี่ผมไม่ โอเค ไปนี้เลยครับ
นะ ก็โอเคเลยนะผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยววางกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวไหว้พระก่อนจะใส่มันจะไม่เหมาะสมนะครับ ไปเรา ไปไหว้พระต่อ วันนี้น้องเบียร์ก็หยุดงานไปหนึ่งวันเลยนะครับ <laughs> เพื่อนัดนี้เลยนะ <laughs> เสียรายได้ไปหนึ่งวันนะครับ
เดี๋ยวได้เป็นหนึ่งวันเลย
<laughs> น้องเบียร์ก็วิ่งแพนด้าครับ เดี๋ยวต่อไปน้องเบียร์ก็จะเอา ไอเขาเรียกว่าอะไร แซด เอ็กซ์ เหรอ
แซด เอ็กซ์ ร้อยห้าสิบ
แซด เอ็กซ์ เดี๋ยวเอาไปวิ่งวิ่งแก๊ปเหมือนผมวิ่งแก๊ปนะอันนี้ไปวิ่งแพนด้า ร้อนจริงๆนะท่านผู้ชม หอพระธรรมชัย มาอยู่อุดรหลายปีนะท่านผู้ชมแต่ไม่เคยมาไหว้สักทีอันนี้วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ โอเคครับ ขึ้นไปไหว้พระต่อครับ อ้าว มาได้ไงวะ โมไอ้นี่มาเฉย นุ่นไปไหว้พระ ไหว้ไหมพระธาตุโพนทองนะ
ก็ลืมถ่ายนะครับ ตอนออกมานะครับผู้ชมโคตรเฟลเลย ลืมถ่ายใช้ครับตอนขี่รถออกจากพระธาตุโพนทองนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังกลับนะครับ ก็นัดกันที่ปั๊มพีทีนะครับ ที่ผมเคยเติมน้ำมันตลอดนะครับ ตรงนั้นเลยครับผม โอเคครับ ไปกันเลยครับ ไป เฮ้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  นี่น้องเบียร์นะครับ ไปแล้ว น้องเบียร์นี่เขาขับแพนด้านะครับ เขาหยุดงานมาเพื่อวันนี้เลยวิ่งทริปด้วยกันนะครับ นี่น้องแมนครับ จากหนองวัวซอ หนองบัวลำพูทางโน้นนะครับ และสุดท้ายครับ ไม่รู้มันมาได้ไงครับไอ้นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งสองห้าเน่าๆ <laughs> โอ้ ตอนแรกมันบอกว่ามันไม่มานะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไป ไปพีทีครับ ปั๊มพีทีกันท่านผู้ชม ไปกันเลย เริ่มครึ้มนะครับ แดดแซงครับ แซง เค อาร์ กินเรียบ เค อาร์ แซงทุกคันครับท่านผู้ชมเนี่ย เพราะว่าเขาขับช้า <laughs> Fortuner ผมก็แซงนะครับเมื่อกี้ครับ แรงกว่า นี่ครับ แซด เอ็กซ์ ไปครับผู้ชม เดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ร้านดิ ปั๊มครับ ปั๊ม ปั๊ม ครับ
โอเค ก็ถึงปั๊มพีทีนะเมื่อกี้ผมลืมถ่ายนะผู้ชมตอนออกมาพี่ลืมถ่าย <laughs> พี่เพิ่งมากดถ่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ตอนนี้เรามาเดี๋ยว มากินกาแฟนะครับกินน้ำหวานกันอยู่ที่ร้านอะไรวะเนี่ยพันไทยนะครับปั๊มพีทีที่ผมเคยมาเติมน้ำมันตลอดนะครับตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากน้องคนนี้ด้วยนะครับ อันนี้น้องเบียร์
เบียร์ขนมหวานครับผม
อะไรนะ
เบียร์ขนมหวาน
เบียร์ขนมหวานครับ เฟซบุ๊ก
ใช่
เนาะ
ใช่เบียร์ขนมหวานเฟซบุ๊ก
อันนี้ก็น้องแมน
ครับ
น้องแมนนี่
เฟซบุ๊กก็ปิยพงศ์ครับ
ปิยพงศ์
ปิยพงศ์ผาจังหาร
แล้วก็ฝากด้วยช่อง YouTube อะไรนะ
ปาแมนบิดซิ่งครับ
ป๋าแมนบิดซิ่งครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็มาแบบชิวๆนะครับผมพบปะกันครั้งแรกเอาแค่นี้ก่อนไม่ต้องขี่ไกลนะผู้ชมเดี๋ยวครั้งต่อไปขี่ไกลๆเราค่อยมาถ่ายกันอีกนะครับ ก็พบกันครั้งแรกก็น้องก็โอเคนะครับนิสัยดีทั้งสองคนนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวน้องๆคนไหนนะครับอยากดูคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ แซด เอ็กซ์ นะครับ แรงเหมือนกันครับตัวนี้แต่ว่าเจ้าของรถเขาไม่กล้าขี่เร็วนะครับ <laughs> ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอห้าสิบไลค์ครับติดตาม Facebook ก็ปารุษ ไอ ซี ยู นะครับขึ้นเหมือนเดิมตรงมุมข้างบนนะครับแล้วก็ปารุษ ไอ ซี ยู แฟนเพจนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เออน้องกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็จะกลับเช่นกัน